เดี๋ยวต่อด้วยนะครับนะขวัญตาบ้านนาจากสปป.ลาวเลยครับ
ครับมาสองพี่น้องครับผมคุณทวีศรีประมวลขวัญตาบ้านนาครับ
รอครับผม
จากน้องสาวเด้อมาจากสปป.ลาวสองคนคุณทวีศรีประมวลขวัญตาบ้านนาครับผม
ขวัญตาบ้านนาจากสวรรณเขตนะครับผมนะ
สวัสดีค่ะ เมียอายป้าน้องอาสาหาเอา อย่าโศกเศร้าเด้อไอายคนหล่อส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ ไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
เอาโต้งมาสองเพลงโต้
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา
ไก่ต้มไม่ต้องคำสองเพลงต่อด้านหลังเลย
บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มากหัวใจยังบ่มีไผสูน ยันแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังใดบาดน้องสิร้องเว้าเบิ่งก่อนนะ มันค้างหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องก็เป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคืนหอดเมียเก่าเป็นคนส่วนท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกยิ่งชายน้องสิขอเลี้ยงซอย ยันแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจุนพูนเป็นจังใดบาดน้องสิร้องเบาเบิ่งก่อนนะ มันค้างหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องก็เป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคือทอดเมียเก่าเป็นคนส่วนท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ขวัญตาจากสปป.ลาวครับผมนะฮะมาช่วยของเราปีที่แล้วนะอัตตปือน้ำท่วมนะ
อย่าแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังใดบาดน้องสิร้องเว้าเบิ่งก่อนนะ มันค้างหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องก็เป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาขึ้นฮอดเมียเก่ เป็นคนส่วนท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย ค่ะ สวัสดีเด้อชาวตลาดมีนบุรี
จบไปแล้วครับไอ้หนึ่งผลงานเพลงนะครับผมนะครับเดี๋ยวทุ่มครึ่งจะพบกับทีมงานนักแสดงนะครับนะ
ยามอยู่กับผัว โทรมาหาแล้วกัน เกรงใจเขาทุกวัน แต่ใจฉันยังคิดถึงเธอ รู้อยู่เต็มอก ในใจคิดฮอดเสมอ ท่องจำ